สภาพสวนขนาดย่อม นี่ก็ต้นลำไยเพาะเม็ด อินทผลัมปลูกปีที่แล้ว นี่คือมะยงชิด นะครับ ต้นมังคุด ต้นมังคุดหนึ่ง ที่ก็ไม่กว้างครับมีประมาณงานครึ่ง ร้อยสามสิบเอ็ดตารางวาเอ้ยร้อยสามสิบเอ็ดตารางวาไม่ถึงงานครึ่งนะครับ ต้นเงาะ ปลูกเมื่อวานวันนี้ออกลูกแล้ว นี่ก็ต้นเงาะ มีกล้วยน้ำว้า นั่นฝั่งนู้นเป็นกล้วยน้ำว้าคืนเขา ก็ไม่เตรียมเผาตรงนี้ก็จะปลูกอีก หลุมนี้ยังไม่ได้ปลูกเปลี่ยนแผน ก็มีมะละกอ อร่อย นี่ก็อีกต้นหนึ่งเพิ่งปลูก ทางนู้นก็มีอีกต้นหนึ่ง นี่ถ่ายภาพโดยรวม มีชะอมมีมะม่วงมะม่วงพ่อเม็ดชะอมอีกสองสามต้น นั้น ต้นนี้ก็เป็น ลำไยสีชมพู ส่วนต้นนี้เป็นลำไยอีดอ นี่เจ้าของบอกว่าซื้อมา บอกว่าเป็นเงาะ แต่ มาปลูกแล้ว เขาบอกว่าเป็นลำไยก็เลยต้องรอดูว่าเป็นอะไรกันแน่ อืม นี่อีกต้นหนึ่ง ชมพู่ น่าจะเป็นชมพู่นะครับ ชมพู่จันทร์ นี่ก็ เป็นอะโวคาโด ทวายปีเดียวขนุนนะครับ นี่ก็ทวายปีเดียวขนุนปลูกสองต้น นี่มะม่วงเพาะเม็ดปีที่แล้วแล้วไม่สวยต้นนี้ โกดังเก็บของก็ล้มละ นี่เป็นของคนข้างบ้าน ซึ่งเขามาปลูกได้สี่ห้าปีแล้วยังไม่มีคนมาอยู่ อันนี้ต้นประดู่ ส่วนนี้ต้นจำฉา ฝนกำลังจะตก เสียงฟ้าร้อง โดยรวมก็โอเคอยู่ ก็เป็น มีต้นนั่นน่าจะเป็นต้นมะยมครับ มีทั้งมะนาว มะกรูด วันนี้คงพอแค่นี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะปลูกต่อเลยรออีกสักสองสามวัน คิดว่า เดี๋ยวสักพักฝนคงตกครับ ลองทำดู ว่าปีหน้ามันจะขึ้นไหม วันนี้เป็นวันเป็นการบันทึกวันที่หนึ่ง เดือนพฤษภา เป็นการเริ่มต้นหน้าฝนฝนเพิ่งตกได้สี่ห้า สี่ห้าครั้งในสองสามวันนี้ครับ เป็นจังหวะพอดีที่ ฝนตกพอดีนะครับ มีต้นเจ้าต้นไม้มาปลูก วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ มีลำไย มังคุด เงาะ มะกรูด ทุเรียน มะยงชิด มีลำไย จะมาปลูกบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวปลูกเสร็จ ก็ ก่อนจะลงรถ คิดว่าใช้เวลาประมาณสัก สองสาม ชั่วโมง อากาศวันนี้ ท้องฟ้า ไม่ร้อนครับ ฝนทำท่าครึ้มๆจะตก แต่ไม่น่าจะตก ต้นเงาะ ปลูกต้นเงาะ เพิ่งปลูกวันนี้ วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะลง ไว้ดูว่าอีกกี่ปีถึงจะได้ลูก มีทั้งหมดสองต้น สูงก็ประมาณเมตรห้าสิบเซน ต้นหนึ่งเมตรสามสิบ ต้นหนึ่งเมตรห้าสิบ ต้นที่สาม อ่า เป็นลองกอง เรามายงชิด มายงชิด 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 ลองกอง มะละกอ มะละกอ หลุมที่ขุดไว้จะปลูก หนึ่งหลุม สอง สาม มะละกอต้นหนึ่ง วันนี้ต้นอะไร ต้นขนุน ขนุนสองต้น นี่ต้นอย่างไร อะโวคาโด มะพร้าวเตี้ย ลำไยสีชมพู มะม่วงเพาะเม็ด น่าจะเป็นเขียวเสวย ชะอม ชะอมทดลองปลูก สี่ต้นติดติดกัน ดูจะเหลือซากให้ขึ้นไหมเนี่ย ต้นชะอม มะม่วงเพาะเม็ด อืม ตรงนี้เพาะเม็ดฟักทอง